ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ วิชาการดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมประกันชีวิตในช่องทางตัวแทน ชื่อว่างาน THAIS as ONE ไทยรวมกันเป็นหนึ่ง ในวันที่ 6 7 8 สิงหาคม ปี 2558 นี้นะคะ ครั้งนี้เป็นการจัดงานรวมกันนะคะ ผนึกกำลังกันนะคะ ตั้งใจไว้ที่ 4,500 คนขั้นต่ำ เพื่อให้ทุกๆอุตสาหกรรมหันมามองอุตสาหกรรมประกันชีวิตโดยช่องทางตัวแทน วันนี้เนี่ยเราก้าวเข้าสู่ AEC พร้อมกันด้วยการจับมือกันนะคะในการพัฒนาให้ดีขึ้นนะคะ โดยวิทยากรนะคะทางฝั่ง MDRT เนี่ยท่านประธาน MDRT เนี่ยค่ะท่านจะมาเองเลยคุณแฮร์ไรแบงค์นะคะ แล้วก็ทาง GAMA ก็คุณจอห์นไบเออร์ซึ่งบริหารทีมเนี่ยระดับหลายพันล้านนะคะ แล้วเราก็มีคุณคริสโตเฟอร์ออง top อันดับหนึ่งของสิงคโปร์ในการขายและบริหารของNew Generation นะคะ ของประเทศไทยเองเนี่ยค่ะมีคุณประจิตสุทธิเดชานัย การทำ Happy Life Happy Work นะคะ เป็นตัวแทนมีความสุขได้อย่างไร แล้วก็มีน้องซีนะคะ น้องซีซึ่ง เป็นเจ้าแม่ไอทีจะมาบอกไอทีให้กับพวกเรา รวมทั้งกฎหมายตัวที่ตัวแทนต้องทราบนะคะ โดยทางคปภ.นะคะ แล้วเราคงยังจำกันได้ค่ะ คุณซันเจ ซึ่งมาประเทศไทยหลายครั้ง ท่านเป็น TOT มาไม่ต่ำกว่า 10 ปีนะคะ ท่านถึงจะมาบอกถึง sales idea ในการเป็น MDRT นะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งสำคัญมากเลยค่ะ คุณโทนี่คริสเตนเซนค่ะ ท่านนี้เนี่ยไม่มีแขนไม่มีขา แต่สามารถที่จะทำสิ่งมหัศจรรย์ให้เกิดบนโลกใบนี้ได้นะคะ จะ inspiration มากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิทยากรทุกท่านนะคะ จะพูดทั้งในห้องผู้บริหารและห้องตัวแทน แล้วก็ main platform และข้อสำคัญค่ะ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะคะ ซึ่งท่านรับปากที่จะมาบอกว่าคนทุกคนเนี่ยทำได้แน่นอนนะคะ นั้น เรามี Connection Zone ซึ่งมีวิทยากรอันดับหนึ่งของแต่ละบริษัท จะมาแชร์ไอเดียทริปในการขาย แล้วก็ไอเดียทริปในการบริหารด้วยค่ะ พิเศษในงานกลางคืนนะคะของวันที่ 6 ค่ะ เราจะมีงาน gala dinner นะคะ สำหรับผู้ติดคุณวุฒิ MDRT มีการมอบรางวัลให้กับCOT และ TOT โดยท่านประธาน MDRT คุณคาโรไลน์แบงค์ท่านเดินทางมามอบด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็สำหรับคุณวุฒิกาม่าค่ะ เราจะมอบคุณวุฒิกาม่ากันนะคะ ในประเทศไทยนี้นะคะ โดยคุณจอห์นไบรเออร์นะคะ แล้วก็ตัวแทน 1 ใน 100นะคะได้รับเชิญมาในงานด้วย และตัวแทน 1 ใน 10 นะคะ จะได้รับรางวัลจากท่านผู้มีเกียรติระดับสูงมามอบรางวัลให้เองเลยนะคะ อย่าพลาดนะคะ 6 7 8 สิงหาคมนี้นะคะ ถ้าท่านพลาดงานนี้ ท่านจะพลาดงานสำคัญที่สุดของอุตสาหกรรมประกันชีวิตในช่องทางตัวแทน พบกันค่ะ THAIS AS ONE ค่ะ ขอบคุณค่ะ